ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น room ครบ rank คอน skin และสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเล่นนะครับผมนะ ROV ในคอมนะครับผมนะซึ่งมันมีผลแล้วนะครับผมนะที่แบบว่ามีเขาเรียกอะไรหลังจากที่ จี เอ็ม เขาได้ทำการประกาศว่าจะแบนคนที่เล่นในคอมนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาลองเล่นดูนะครับผมนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูนี่แม่งแบบอยากทดลองจริงๆเลยนะครับผมนะผมบอกเลยคือผมไม่เคยที่จะโดน ROV แบนแม้แต่ครั้งเดียวเลยเลยนะครับผมนะฮะนอกจากที่ผมจะใช้อะไรแปลกๆนะครับผมพวกโปรแกรมโคลนแอป จี จี หรือว่า mod อะไรพวกนี้นะ mod จริงๆ mod ผมก็ไม่เคยโดนนะเออผมเคยโดนเมื่อเมื่อสมัยแบบ เออเกมเปิดแรกๆนะครับผมนะเคยโดนเจ็ดวันนะครับผมนะเออลง mod นะแต่ก็ หลังจากนั้นก็ไม่เคยโดนเลยนะครับผมนะแล้วก็ใช้โปรนะฮะผมก็ไม่เคยโดนนะครับผมนะอันนี้ผมรับสารภาพเลยนะครับผมนะเออ โอเคนะซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองดูดีกว่านะครับผมนะก็คือผมจะมาลองเล่นนะครับผมนะเล่นในคอมดูดูว่ามันจะโดนแบนหรือเปล่านะครับผมที่ผมมาท้าทายไม่ใช่ว่าผมแบบ อยากจะแบบโชว์หรือว่าอะไรนะคือคือแบบความ ระบบหรือด้วยความที่แบบระบบ ROV มันไม่ค่อยน่ากลัวเอาง่ายๆนะครับผมนะก็เลยทำให้ผมได้ใจนะประมาณนั้นเลยนะครับผมนะโอเคไอ้ยังมันจะแบนจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องลองดูนะครับผมนะโอเคผมจะมาเล่นในคอมนะครับผมนะวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับผมนะซึ่งมันมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วนะครับผมนะก็ตอนนี้ก็คือเข้ามาได้ก็เป็นปกตินะครับผมนะก็ไม่มีการบงการแบนอะไรเกิดขึ้นนะครับผมนะฮะซึ่งถ้าเป็นเซิร์ฟไต้หวันนะครับผมไม่ใช่เซิร์ฟไต้หวันเซิร์ฟเวียดนามนะคือคุณเข้า login ปุ๊บคุณโดนแบนเลยนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองเล่นสักเกมหนึ่งก็แล้วกันนะโดยเล่นโหมดธรรมดานะครับผมนะผมจะไม่เล่น rank นะถ้าเผื่อเล่น rank แล้วแบบมันแบนกลางเกมมาเดี๋ยวจะซวยทั้งทีมนะครับผมเนาะ เย่กูเอลสุเลยดีกว่า ปะ อืมเอาเลย
The spirits of my ancestors
ธรรมดาไม่ต้องซีเรียสครับผมยิงไม่ค่อยโดนด้วยนะเดี๋ยวไปลองเล่นดู โอเคตอนนี้ก็ไปอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยก็ตอนนี้ก็คือยังปกตินะครับผมนะไม่ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมนะก็คือ เออแป๊บนึงฮะ โหผมปิดเสียงไว้เหรอเนี่ยก็ว่าทำไมไม่ได้เสียงเกมเลย
Eye of
โอ้ยโหลัก เดี๋ยวเทศลมเหรอ เฮ้ยยิงแม่งเลยเฮ้ยโดนด้วยเชี่ยมาดิ โคตรคมเฮ้ยกูแอบเลยแอบเลยนะพุ่มโอ้ยโอ้โหมันยิงสวนมาเหมือนกัน ตอนนี้ก็ ปกติฮะไม่ไม่มีการแบนอะไรเกิดขึ้นนะครับผมนะ โอ้ย
Primed and ready.
ยิงเฮียไม่โดนอีก
Looking for the perfect spot.
โอ้ย
First blood.
เฮ้ยเฮียเอาจริงเหรอ
Ally has been defeated.
สวย <laughs> โดนป้อมยิงตาย
You have defeated an enemy.
อะไรเอสุ
Shots. A hundred hits. A hundred shots.
อุ้ยโอ้ไม่ตายแล้วก็ฟิกโอ้โหเฮียมันฟิกไปก่อนเฮียเอ้ยโอ้ยแล้วกระสุนไม่มีแล้วด้วยไง
A hundred hits.
An ally has been defeated.
กูยิงต่อเลยเฮียมันอาจจะแอบพุ่ม
An ally has been defeated.
หมาพุ่ม เปล่าโอ้โหไม่ ไม่โดน เอาเพื่อนกูตายเนี่ยเอา
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ยิงใครไม่โดนเลยกู
Double kill.
ตอนนี้เกมผ่านไปสองนาทีแล้วนะครับนะก็ยังไม่โดนแบนนะเอ้ยแอบพุ่มอะไรตรงนั้นเห็นเลเซอร์ไม่โดนวะโอ้ยเฮียแม่งอันติยังโดนกูอีกเหรอวะ
I see radiance.
โอ้ยโอ้โห สุ่มยิงระยะไกลฮะไม่ถึงใครเลย กลับบ้านเลยแล้วกัน พี่กลับมาแล้วเฮ้ยสวยเฮียคุณยิงล้านไง <laughs> เฮ้ยคนเดียวเลยกู
Defeated an enemy.
เอสุไม่ไงโดนไปหนึ่งเม็ด เฮ้ยรอซูมรัดโอ้โหแม่งโอ้โหครึ่งหลอดเลยเฮีย
Lining up the perfect shot.
เอสุอะยิงเอสุด้านหลัง โอ้ย ปับเอ้าโดนเฮีย ไปไหนไปไหนโอ้
Your scalp is mine!
โหไม่โดน ไม่เคยโดนโดนดีเขาสักทีว่าแบบยิงแบบมั่วๆแล้วโดนอะ
Okay.
ตอนนี้เกมผ่านไปสี่นาทีนะครับผมนะก็ยังเล่นได้ปกตินะครับผมนะนี้ เฮ้ย
Ultimate.
Beware of the brush.
Eye of the Falcon.
เอ้าโดนด้วยเฮียทีงี้ยิงโดน
Double kill.
สวย ที่ทีมอย่างโหดเลย เฮ้ยเอาแข็งได้เอามันกดแข็งเอง เฮีย
Looking for the perfect spot.
โอ้ยโอ้โหกิลเดอร์ โอ้ย กูซูมยิงเอ้าสวยลิงล้วงคาบ้านเลยยิงโดนกิลเดอร์นัดนึง ยิงไม่เข้าเลย ขอยิงบ้านกันแล้วกันนะทุกคน
An ally has been defeated.
เรียบร้อยได้บ้านนะ
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้เกมผ่านไปห้านาทีนะครับแล้วก็ยังเล่นได้ปกติเนาะ
Retreat.
On my way.
Steady hand and gentle on the trigger.
ซึ่งผมบอกเลยว่าบางคนอาจจะคิดว่าเล่นอยู่อาจจะยังไม่โดนแบนนะครับผมนะก็คือผมบอกเลยว่าเอ้ยผมลืมบอกนะผมเคยโดนแบนอีกอีกกรณีนึงคือการ refund นะครับผมนะฮะเออ คือตอนนั้นที่ผมโดนแบนก็คือกลางเล่นเกมเลยกลางเล่นอย่างเงี้ยแล้วโดนแบนเลยรอดไปนะกู
Destroyed a tower.
อุ้ยแหลก
Our Slayer Lane tower is under attack.
เพราะว่า ผมอ่าเขาเรียกอะไรไป refund นะครับผมนะ refund แล้วเขาแบนผมกลางเกมเลยคือแบบว่างงเลยนะครับผมนะตอนนั้น ก็คือเอาจะพูดง่ายๆก็คือเล่นอยู่ก็มีโอกาสโดนแบนนะครับผมนะ สลับเหรอโอเคโอเคสลับก็สลับ
An enemy has been defeated.
ตอนเล่นเกมผ่านมาหกนาทีฮะ
No one trespasses unpunished.
เกมก็นำจัดเลยเกมนี้
Slayer has been defeated.
I am the first hunter.
เฮ้ยยิง ยิงเฮ้ยไปละ เฮ้ยสวยแล้วกู โอ้ยโอ้โหเก่าจะยิงล้าน
A hundred shots, a hundred hits.
บับนี่ไงไม่ต้องยิงล้านก็ได้
Is under attack.
An enemy has been defeated.
เอาโดนเฮีย
Bloodbath.
ไปไหนแล้ววะไอ้สุ
I see radiant.
เอ้าไอ้ฝั่งตรงข้ามยอมแพ้โอ้โห The Enemy Surrender
An enemy has been defeated.
กูเดินเข้าป้อมเลยเฮีย โอ้เล่นมาจนจบเกมนะครับแล้วจนฝั่งตรงข้ามยอมแพ้ก็ยังไม่โดนแบนมาทุกคน อะไรวะ แปลกว่ะ มันแบนจริงปะเนี่ยหรือว่าต้องเล่นไปเรื่อยๆวะหรือว่าระบบมันยังไม่เสถียร หรือว่ามันแค่หลอก <laughs> ไม่มั้งมันคงไม่หลอกหรอก โอ้โห
みんな乗ってる？
ดูดิ เออก็ยังไม่โดนแบนนะครับผมนะอันนี้คือผมบอกเลยว่าระบบเซิร์ฟไทยอย่างที่ผมหวังไว้เลย <laughs> ไม่ผิดหวังจริงๆ <laughs> แบนช้านะครับผมนะหรือเผลอๆแม่งไม่แบนเลยนะครับผมนะอาจจะแบนแบบ ช้าก็ได้นะครับแบบเล่นสัก สามสี่ เกมอาจจะโดนแบนนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟเวียดนามนะครับผมนะคือคุณเข้า login ปุ๊บคุณโดนแบนเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเออเออเออผมเคย ทำคลิปให้ดูแล้วนี่หว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเอาคลิปให้ดู โอเคเป็นคลิปนี้นะครับนะที่ผมเคยเข้าไปให้ดูนะครับผมนะฮะนี่ครับผมเดี๋ยวลองดูฮะเห็นปะผมจะ login ให้ดูแบบสดๆเลยนะครับผมนะ login เป็น เคยหน้าปะผมผม login ค้างไว้ปะ เดี๋ยวดูนะ คือมันจะโดนแบนนะตอนแรกมันจะเข้าได้อยู่เออตอนแรกมันจะเข้าได้นะแต่สักพักมันก็จะโดนแบน อ๋อผมไม่ได้ login เหรอ โอเคฮะผม login มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ไอ ดี นี้ก็ไม่ได้เล่นนะนี่นี่เห็นปะเห็นปะผมโดนแบนยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเห็นปะโดนแบนละเนี่ยนะครับผมนะคือโดนแบนอ๋อ เนี่ยเข้าไม่ได้นะครับผมนะจะถึง เอ่อสี่ทุ่มนะครับผมนะเอ้ย นี่นะครับผมนะก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผมนะก็คือเซิร์ฟของเวียดนามนะครับผมนะคือเข้า login ในคอมปุ๊บคือคือโดนแบนเลยนะแบบไม่ต้องได้ทำอะไรเลยนะครับผมนะคืออย่างที่เห็นนะเนี่ยคือ login ปุ๊บ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู เนี่ย login ปุ๊บนะครับผมนะอันนี้คือไอ
โอเคฮะผม login มาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะไอดีก็
ดี ใหม่เลยนะครับผมนะ login ปุ๊บโดนแบนเลย
แต่นี่นี่เห็นปะโดนโดนแบนยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเห็นปะโดนแบนละเนี่ยนะครับผมนะ
เห็นปะ โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องลาก่อนกันละกันนะครับผมนะก็คือเซิร์ฟไทยก็ยังได้เห็นนะครับระบบแบนมันค่อนข้างที่จะแบบห่วยแตกนะครับผมนะเออเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับว่าเราเขาอาจจะอัปเดตเข้ามาใหม่อีกทีก็ได้นะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ bye ผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม bye